ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel นี้นะฮะ วันนี้เราก็จะมา อืม เรียกได้ว่าเล่นตัวจิตกรแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการเล่นจิตกรที่แบบว่า เออ เห็นเขามีหลายๆคนเขาบอกว่า เออ มันเล่นได้นะตอนนี้คือแบบโหดมากนะครับทุกคน แล้วก็เราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับ โอเค ด่านนี้ก็จะเป็นด่านสวนสนุกนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะฮะ ตอนนี้เซิร์ฟจีนเขาแบบปรับให้อ่าจานสีอะเหลือแค่สองนะครับ ตอนนี้คือใครยังไม่เล่นนะฮะ รีบเล่นด่วนๆนะครับ เพราะว่ายังเป็นจานสีแบบสามอยู่ ซึ่งมันโกงมากนะครับ ต่อให้ hunter เอาตัวทองมาก็แบบ แล้วไงอ่ะ ก็แบบครั้งเดียวเอง แต่ว่าเราก็วาดใหม่ได้อีกนะฮะ ก็ใช้ไปสักสองอันนะฮะ แล้วก็เหลือไว้ตอนเปิดประตูสักหนึ่ง เออ ก็ว่าไปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ปั่นไปก่อนนะครับทุกคน แบบ อืม ปั่นไปก่อนนะครับ ทีมเราก็จะมีอะไรบ้างอ่ะ มีแม่มดสาวนะครับ มี อ่า แล้วก็มีแม่มดสาว มีนักบวชนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวอะไร อ้อ น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้งานเข้าแล้วครับทุกคน คือเราจะเจอเป็น อ่า hunter เป็นนะครับ อ่า Baby Shark นะครับ ก็คือเจ้าเอลบัมเมอร์นะครับ เอลบัมเมอร์ดิ เอลบัมเมอร์มันช่างแต่งศพนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือเจอลีโอนั่นเองนะครับทุกคน ฉากนี้คือแบบ อืม โดนไปเต็มๆครับ อ่า เนี่ยดูนะครับ เราสามารถวาดอย่างนี้ได้เลยนะฮะทุกคน อ่า วาดเสร็จก็ เออ เล่นๆไปก่อนนะ แอบเนียนเปล่าวะ ผมว่าจะรอดนะ อืม ไม่เลย ก็ตัวนี้มันก็เด่นๆก็คือจุกเก่งนะครับ จุกแบบปรมาจารย์จุกอะ เออ เรียกอย่างงี้ดีกว่า ปรมาจารย์จุกอะครับ บอกเลย อ่า แล้วก็เนี่ยเราก็ต้องหา หาช่องทาง สมมติว่าใกล้ๆจริงๆก็ เออ ตั้งรูปไว้ แล้วก็พยายามฉีกครับทุกคน ฉีก ฉีกไปหาไม้ หามุมอะไรอย่างงี้แบบ เออ ให้สามารถจุกได้ยาวๆนะครับ ตอนนี้เครื่องก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะ นะครับ ก็พอ พอมีจังหวะก็ เออ วาดรูปครับ เออ วาดรูป วาดรูป วาดรูปตั้งไว้ แล้วก็ไว้เวลาสำคัญสำคัญแล้วกดใช้ มันจะได้นะครับ อืม นี่ เออ หลบไป อ่า ทั้งนี้คือพยายาม อย่าพยายามพับไม้ตอนมันตีนะครับ เพราะว่าเขาจะตีดักไม้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะ โอเค วนไปครับ วนต่อไป วนไป วนไป เออ เฮ้ย เกือบแบบ อืม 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 มาเลยครับ ลีโอ อืม วางไปครับ อะไรถ่วงได้ถ่วงไปนะครับ อืม นี่ครับ อืม วน วน ต้องมีหัวร้อนกันบ้างนะครับ บอกเลย Hunter อ่า ไม่พับไม้อย่างงี้สวยนะ เฮ้ย เฮ้ย เรียกสมุนมาแล้ว เรียกสมุนมาแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน คือ ลีโอมันโกงนะครับ อยากจะบอกว่าเอาจริงลีโอมันโกงมากนะฮะ คือมันเหมือนเกมนึงอ่ะ มัน เออ ชิบหายแล้วตามแล้ว คือเกมนึงอ่ะ เหมือนแบบ มันมีสี่ตัวเว้ย ก็คือหุ่นแดงแล้วก็หุ่นสีเหลืองใช่ไหม แล้วก็ไอหุ่นไฟอ่ะตัวหนึ่ง แล้วก็รวมมันอีกคนหนึ่งอ่ะ เออ เป็นสี่นะทุกคน เหมือนมี Hunter สี่ตัวในเกม โอเค ผมรู้แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า นักทหารรับจ้างนะครับทุกคน อืม โอเค ตอนนี้ที่อยู่เราก็คือแม่มดสาวนะฮะ เขาจะมาช่วยเราหรือเปล่า เอ้า ทหารรับจ้างมาฮะ จังหวะนี้ สู้กันต่อไป เหมือนทุกคนสังเกตนะฮะว่าทหารรับจ้างอ่ะโดนเบิ้ล โอ้ชิบหายแล้ว เฮือก คือผมอะพยายามแบบวิ่ง วิ่งฉีกนะทุกคน วิ่งฉีกแบบ ฉีกหามุมอะ แต่ว่ามันก็ไปได้แค่นี้จริงๆ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับทุกคน เฮ้ย ไม่นะ เอาจริงนะ มันโกงอะ ถ้าคนเล่นเป็นนะ จริงๆ ไอ้ลีโออะ โกงมาก คือแบบโกงอะ เข้าใจปะ โกงจริง แบบ เออ นั่นแหละ นะครับ มาดูซิจะใครจะมาช่วยเรา แต่ดูเหมือนนักบวชจะมาช่วยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูดีกว่า อ่า มาแล้วครับ จังหวะนี้ฮะ เข้าหมก เข้าวับ เข้าวับ เออ สวย เอาจริงนะ ด่านนี้ผมใช้แบบกระดาน กระดานวาดภาพเปลืองมากจริง เปลืองแบบเปลืองไม่ไหวอะ เปลืองมากๆ เอาจริงลีโอก็แอบงงๆนิดนึงนะ แต่ว่าก็น่ากลัวอยู่ดีอะ คือแบบไว้ใจไม่ได้ครับ เอางี้ดีกว่า มันดูแบบเล่นงงๆนะ มันไม่ได้เล่นเก่งนะ แต่ว่าไว้ใจไม่ได้อะ เข้าใจปะ Hunter มันไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วครับทุกคน เอานะฮะ จังหวะนี้ฮะ วิ่งกันต่อไป เอาจริงตอนนี้ผมไม่รู้คิดอะไรเหมือนกันนะ ขึ้นบนนี้นะ ที่จริงมันน่าจะแบบวิ่งไปแล้วก็วิ่งไปอีกฝั่งอะ ไปฉีกเลย มานั่งวนอยู่ตรงนี้ มายืนวิ่งไปวิ่งมาอยู่ แล้วแบบไอลีโอมันก็แบบปล่อย ปล่อยสมุนนะฮะ แล้วก็โดนตี เฮ้ย งานรูปก็ไม่ช่วยนะครับบอกเลย แต่ดีนะครับทุกคนเครื่องจุดก่อน คือแบบเป็นอะไรที่แบบจังหวะมันโอเคมากนะ เครื่องจุดก่อน ใช่ แล้วก็แบบ อืม ปิงแดกตามสภาพนะครับทุกคน เน็ตคือแบบ ไม่ไหวจริงๆ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า ตัวนักวาดภาพอะ ก็เนี่ยความเก่งมันก็ประมาณนี้ครับทุกคน ไม่ได้มีอะไรเยอะ อ่า อืม วินแล้วครับทุกคน เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นตัวจุก ตัวปั่นอะไรได้ดีมากนะครับ ทำได้หลายอย่างครบเครื่องมากๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย